บนทางอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว แต่อีกนิดเดียวอย่าเพึ่งเลิกรา ทุกความฝันต้องใช้เวลา อย่าแพ้ให้คำพูดใคร เก็บฝันกลางวันเป็นความทรงจำซ่อนงำอยู่ข้างใน ตอนนี้ต้องโตต้องดีกว่าใคร อย่าให้เขามาล้อได้ ว่าฉันไม่ฟังครอบครัว จนตัวเลวแหลกสิ้นดี มีอยู่เท่านี้ อย่าคิดที่จะโบยบิน เก็บฝันกลางวันเป็นความทรงจำไม่นำมันออกมา ชีวิตตามกรอบตอบโจทย์ใครล่ะตัวฉันหรือว่าพวกเขา แม้มีข้าวของมากมาย เหตุใดสับสนปนเศร้า เกิดความว่างเปล่า ใจปวดร้าวน้ำตาไหลริน
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะว่า ตัวเองกำลังทำเพื่ออะไรอยู่กันแน่
สุดท้ายของวัน ความฝันฉัน
แต่ถ้าวันนั้นผมกล้าเลือกทางของตัวเอง
ไม่เคยเป็นจริง
ผมคิดว่า ฝันคงไม่เป็นแค่ฝันกลางวัน
จริงๆแล้วครอบครัวเนี่ยตระกูลเนี่ยเขาไม่อยากให้เล่นดนตรี แล้วก็เขาอยากให้เราตั้งใจเรียนเนาะตั้งใจเรียนอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยคำนี้ผู้ใหญ่ชอบพูดเลยเขาอยากให้พี่เป็น ทำงานแบบข้าราชการอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำงานประจำที่มันได้เงินเยอะเช่น เขาจะชอบพูดเปรียบเทียบกับ คนอื่นๆเช่นว่าทำไมไม่ไปเป็นเรียนเภสัชเรียนอะไรเงี้ย คือถามว่าเราเรียนได้ไหมเราก็เรียนได้แหละแต่เราอาจจะไม่ชอบก็เลยตัดบทตอนม.4 ไม่เรียนสายวิทย์เลย
อุปสรรคทั้งเรื่องบ้านเราก็ครอบครัวก็มีฐานะไม่ได้มีฐานะแบบส่งเสริมเราได้ ครอบครัวที่เป็นเกษตรกรรมเนาะที่บ้านก็จะทำเกษตรกรรมทำนาทำไร่ทำสวน แล้วก็มีวงดนตรีไทยเป็นอาชีพรอง ก็เป็นอุปสรรคในการที่จะส่งเรา ถ้าเราไม่ได้มีดนตรีนำทางเนี่ย เราก็จะไม่ได้เจริญเติบโตมาขนาดนี้
อยากให้ฝากว่าครอบครัว ลองเปิดใจมองกว้างๆแล้วก็สนับสนุนถ้าเกิดเด็กเขาอยากทำเชื่อว่าถ้าเกิดเขาได้รับการสนับสนุนยังไงเขาไปไกลแน่นอนก็คือคุณจะเจองานที่มีคุณภาพมากๆในสังคมนี้ถ้าเกิดเขาได้ทำตามที่เขาอยากจะทำงานมันจะรันไปเร็วมากแล้วประเทศก็จะพัฒนาแน่นอน
3 2 1ปึ๊บ อย่าลืมนะครับไบ เอาใหม่3 2 1ปึ๊บ อย่าลืมนะครับไบไว้ใจไบแฮร์ครับเพราะความเป็นคุณสำคัญที่สุด
โอ้